วันนี้เราจะมาเรียนรู้สระเปลี่ยนรูปกันนะครับเมื่อวานเราเรียนไปสระคงรูปวันนี้จะมาเรียนสระเปลี่ยนรูปสรึปลี่นี่ตันอังตระนูมนาดิจิมเมนีตัวอักโป่งเตตระปีไรทีเนี่ตัวอักษรตระตัวอย่างการเขียนสระเปลี่ยนรูป ตัวอินเตระนโมนามนมันจะมี4ีหรูปแบบรูปแบบที่1เนี่ยเปลี่ยนรูปสละอะเป็นไม้หันอากาศรูปแบบที่สองเปลี่ยนสระเอะเป็นไม้ไตคู่เปลี่ยนสละแอะเป็นไม้ไตคู่เปลี่ยนสระ A, เอเ, e, เนี่ย เปลี่ยนอออ่างเป็นสระอีและแบบที่แบบที่5คือสระออกเปลี่ยนรูปสระออกเรามาดูรายละเอียดกันสระเปลี่ยนรูปตุ่นเปียงตระแบบที่หนึ่งเนี่ยเปลี่ยนจะเปลี่ยนสระอะเป็นไม้หันอากาศนบัติกะอัตรากานีไม้หันอากาศผิด အတွက်ပြောင်းတယ်ဒီတင်ကြရလေးကိုမိုင်ဟနာကလို့ခေါ်တယ်ကအပဘ်กับကောက်ໄကွက်စလားအနိပောင်းပြီးဘောပဲမိုင်းနေအစောတတော့กับလူအတန်ထွက်တယ်กับဆိုရမြမလို့ ਨੇ ਨੇ အတူရအကရ ရောဒືရကိုສະລະອະນິປ້ອງບີກໍກັນນິສົງຕັດຕໍ່ຣັຄຣຸອັດຕະມຖັດແດຣັຄສະລະຊິດແດຊິດຊິດແດກໍອະດໍກັດກໍໄກໂກສະລະອະນິປ້ອງບີລໍດິງນິສົງຕັດຕໍ່ກັດລຸອັດຕະມຖັດແດກັດໂທຣາໄກແດໄກແດຊິງໄກຄຸໄກ ทออนอทันทอท่านกูทอท่านกูสละอาในปามีโนนุในสงตาตอทันโนตัดเททันสละมีทันทันการทันเวลาเฉยมีทันการทันเวลาเฉยมีนั่นคราพยางามพับยังไงเปลี่ยนรูปสละอะเป็นไมหันอากาศอัตราการนี มหานากะผิดเปลี่ยวอะผิดเปลี่ยวสระอาก็อะอะสิแล้วเนี่ยตัวมหานากะผิดเปลี่ยวนะกออะบอกับกอไก่โกสระอานี่ป่าวบีบอไปไม้เนส่งตะดอกับโลอะถั่แถกับสระเมม่าโลเนเนอะตูรออะกอรักรอเรือโกสระอานี่ป่าวบีกอไก่เนส่งตะดอ รักโลตัดเทตรักส like ุราชิดชิดแตก้ออตกัดกอไก่โกสละอาในควาวมีโนดิ่งในสองตาดอกัดโลตัดเทตกัดสุราไก่แตไก่ไก่เตท้ออนอทันทอท่าห่างโกสละอาในควาวมีอีนโนนุในสองตาดอทันโลตัดเทตทันสุรามีนะทันการทันเวลาเช่มี อเคมีได้แบบที่สองแบบที่สองเนี่ยเปลี่ยนรูปสระสระเอกเปลี่ยนรูปสระเอกเปลี่ยนไม้แต่คู่เอตระกาเนี่ยไม้แต่คู่เชิดตุ่นเปลี่ยนเลยจอเอโดเจเจจอจ้างกสุสระเอกเนี่ยวางมีดอดดิในโซนตาดอาเจ เจ็ดโลอัตาถะถะเจ็ดโซละคุณเนคุณเนปอเอตอเปตเปตปอปรากูสละเอเนปองบีนอฤเนสงตัดตอเปดโลอัตาถะถะเปดเปตโซละแบแบยอเอโนเยนยอยะกูเธอเอเนปองบีนอหนูเนสงตัดตอเยนโลอัตาถะถะเยนโซละ เอเอเอแบบที่สามเปลี่ยนรูปสระแอเป็นไม้แต่คู่เหมือนกันขอแอแขะแขะงอแขงขอใครกูสระแอ่เนปองเลยตอแขะลวดตาเฉอเลยแขก็นเนี่ยงอเนี่ยสงตาดอแขงแขงชิดละด่ะเนย แข็งสุดามาเลยมาเลยเราจะเข้าเปลี่ยนพับปลายเปลี่ยนรูปสระเอเป็นไม้เตะคู่เอตรากณีไม้ตะคู่อภิตรเปียงชินจอเอดอ7จอจ้างของสระเอเนี่ยปองพี่ล้อด,ด,อ 7, ดอินในซ้นตะตัวเจ็ดตัวตัดถั่วเลยเจ็ดสุดาคนนี้ปอเอดอเป็ด power plug ကို select a နဲ့ပေါင်းပြီး node နဲ့ဆုံးတတ်တော့ bet ဆိုတာထွက်တယ် bet ဆိုတာ ba ba yo e no yen yo yakku select a နဲ့ပေါင်းပြီး node နဲ့ဆုံးတတ်တော့ yen नु အတထွက်တယ် yen ဆိုတာ a တဲ့ a တဲ့